นี้นะครับเราก็มาเล่นเกมที่ชื่อว่า Ro Bio Virus Injection ไทย Injection มั้งนะครับ ก็เข้าเลยนะครับ ก็ดูจากในเกมก็ได้ อุ้ย อืมไม่เอาตัวนี้เอ้ยตัวนี้เท่ดี วิเสียง มีคนชื่อแคมเมล่าไหม The Hall อืม Anti Gas Suit Virus Lock ที่เอาไวรัสเหรอ นี่ครับ เอ้า อ๋อ อันนี้สงสัยน่าจะต้อง อ๋อ อยากลองอ่ะ โอเค ผมรู้วิธีเล่นแล้ว เนี่ยครับ ก็เราไปสุ่มไวรัสใช่ไหม แล้วก็ ก็ไปฉีด robot ของเรา ซึ่ง เออ อะไร อะไรสีส้มๆ ก็ไม่รู้ Empty Chamber อันนี้มาห้องของฉัน ใช่ปะเนี่ย โอ้ ที่สุ่ม เป็นห้องของฉันได้ไหมเนี่ย อยากรู้อ่ะ นี่มันห้อง เออ มันสปอร์ตตรงไหนวะ No object นี่ No object อ๋อ เผื่อจะไปฆ่ามัน ควันอะไรไม่รู้นะครับ ต้องกด กด โอเค แล้วก็ฉีดเลยนะ นี่แน่ ฉีดไปแล้ว รอดูอาการนะครับ เออ อืม อาการก็ยังไม่มีอะไรบ้าง เหมือนมาแล้ว อยู่ใกล้อย่างนี้ ก็ยังไม่มีอาการนะ ปิดไฟแล้วกัน เผื่อมันช่วย ยังไม่มีอาการเลย ยังไม่มีอาการนะครับ ผมจะลองไปเอาอันใหม่ก่อน นี่เลย ผมได้เป็นสีอ่ะ หรือว่ามันยังไม่ได้ไอ้นี่อ่ะ ทุกคนสีมันคล้ายๆกันปะ นี่ นี่ไงมันยังไม่ได้ใส่ นี่เอาเป็นสีนี้แหละ เนี่ยฮะไม่มีอาการนะ ทำไมไม่มีอาการ มีการ อืม ทำไมไม่มีอาการเนี่ย อีริก อีริกไหนรู้สึกอะไรบ้างไหม นี่เล่นสไลเดอร์ ไม่มีอาการเนาะ งั้นปิดไฟไว้ก่อน เพื่ออาจจะเกี่ยวก็ได้นะ รอไปสักพักเดี๋ยวไปเอา อยากลองไปเอาอันใหม่ดู เนี่ยเขาเหมือนให้ต้องกินนะเอ่อกาแฟเรียกอะไรกาแฟด้วย นี่คืออะไรวะ ลาปิกไวรัส อ๋อ อืม เอากาแฟตรงไหนวะ กาแฟ กาแฟ เอาตรงไหนไหนไหน อ๋อ ตรงนี้ อ๋อ แย่งอ่ะ ไป ไปต่อ เออ นี่ เราจะมาเอาไวรัส กูมิสไวรัส นี่ อยากเอาสีนี้ชอบดี หรือว่าต้องเอาเกมพาร์ท อ่านแค่นี้เจอแล้ว นี่สีสวยด้วย ขอให้มีอาการแล้วก็ได้ เพราะว่าผมก็เล่นไม่เป็นด้วย แล้วค่อยมา ต้องมีอาการแล้วแน่ๆ ไหนดูสิ เอา ยังไม่มี ไหน เออ ยังไม่มีเลยนะครับ หรือว่ามันไม่มีวันตายเลย มีอาการสิ อ๋อ แค่บราย อ๋อ ไวรัสบรา ไวรัสอะไรวะ สงสัยเป็นไวรัสอะไรก็ไม่รู้ โห ไวรัสอะไรก็ไม่รู้ เนี่ยเขาเอากันอย่างนี้เลยอะ บราไวรัส ผมก็ต้องเดินไปเดินมา เฮ้ย อันนี้น่าสนใจนะ สีเขียวเนี่ย นี่เอามาแล้ว ขอไม่อยากเอาไวรัสบรา ใจน่าจะสวยนี่ เอโซเนียนา อุ้ยอุ้ยอุ้ย โจมตีหัวหัวหาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ย มันเดินมา เฮ้ยแปลกๆแล้ว เชื้อซอมบี้ ไม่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 กดหยุดหยุด ไม่เป็นไร อืม new object ใช่ปะ อ๋อไม่ใช่ดิ นี่ new subject new object crude อืม กินกาแฟเปล่า Crude hello talk to me Crude Crude เนี่ยผมอยากงงอ่ะ เขาเอากันยังไงอ่ะ นี่เอ้ยเอ้ยดูคนนี้เขาเพิ่งมา อ่ะสปอนแล้วนะครับเขาสปอน อ๋อ ทุกคนเขาเออ รีมิส เขาซื้อนะครับ เฮ้ย โอ้ my god มาคือกรีมิส ไปดูคนอื่นเอ้ยไอตอนนี้ผมใส่เขาหมดแล้วครับเออ What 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 ไหนเนี่ยมันก็ต้องมีอาการใช่ไหม อ๋อ ทำไม อุ้ยตกใจ เขามอง ไม่แคร์เขามองนะ เนี่ยทำไมเขาไม่มีอาการ สงสัยแบบนี้ต้องไปเอาตรงนั้นเท่านั้น อืมดูคนอื่นดีกว่า ฮะ อีสองเลยอ่ะ ละ มาครับก็เอา เทเลตก็มี นิวแทน คืออะไรก็ไม่รู้นะเฮ้ยผมสีฟ้า กลับไปที่ห้องก่อน เออมีคนตายด้วย เสียงอะไรอยู่ข้างข้าง เออกลับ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 ไม่อยากตาย ฮะ ฮะ คืออะไรไม่รู้นะ เฮ้ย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 เออนี้ได้สนุกดีเนาะ เฮ้อ ถ้าเกิดเราเอานี่ล่ะอุ้ย ลบโหด subject แล้วก็ไม่โหด อ๋อ ไม่เอาดีกว่า ขี้เกียจดูเขาตาย อืมไปเอา Skibidi Toilet ดีกว่า Skibidi Toilet Skibidi Toilet Toilet นี่ครับสีขาว อืม ไปเลย นี่นะครับก็จะมีหน้า Skibidi Toilet เต็มเลย อือหือรำคาญหน้า Skibidi เออนี่ นิวโอ้เลยเลยถึงอยู่แล้วก็เลย <coughs> เออ อืม ฉีดไปทางนี้โอ้ยกลายเป็น Skibidi Toilet แล้ว นี่ไง ตัวไม่หาย แค่นี้เองเหรอ อืม อืม โอ้แล้วถ้าเกิดเราไป อ๋อ ไปเอาไวรัสอีกอันหนึ่งอะ ไปไปโอ้เขาปิดประตูทันเนี่ย Dangerous อันเนี้ย มีเลสอันนี้ผมอยากลอง นี่ครับสีสีมันแบบเหมือนผ้าเลยอะ ไม่รู้มันเหมือนอะไรอะไม่รู้จะพูดไม่ออก เดี๋ยวนี้ยังไม่มีอาการข้าง เจ้าเซเบเคปีดีดีที่ทอยเล็ต ยิงที่หัวเลย อืม headshot ไหนดูซิ ซีดี toilet โอ้ นี่มันเป็น เออเฮ้ออะไรเนี่ย เฮ้ย dangerous จริงด้วยเอ้ย สีแดง อย่างนั้นก็มี เออเขาเป็นอะไร อุ้ย เลือดไหลออก โอ้ยงั้นเราก็พอกันแค่นี้ก่อนนะครับ งั้นฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชม